สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูดาเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบนะคะ เก็บคะแนนในเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันค่ะ ดังที่คุณครูดาได้แจ้งไว้นะคะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ การแยกอ่ะข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงคืออะไรคะ จำกันได้ไหม ข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่มีหลักฐานมารองรับ
จริงที่มีหลักฐานยืนยัน
ใช่ มารองรับ มีหลักฐานมายืนยันนะคะ อาจจะยืนยันด้วยหนังสือ ผลการวิจัยอะไรต่างๆก็ได้ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะก็คืออะไรคะลูก ข้อคิดเห็นคือสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นของเราออกมา ใช่ อาจจะไม่มีหลักฐานมายืนยันยอมรับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้นักเรียนนะคะได้ทำแบบทดสอบกันค่ะ ก่อนที่เราจะทำอ่าก่อนที่เราจะทำนะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาก่อน หยิบสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยอ่าหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
เขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยยังเอ่ยอ่าตั้งใจค่ะ เขียนสวยๆ เขียนหัวกลมตัวกลมอ่าอ่าเปิดกล้องให้เรียบร้อยนะคะ บอกแล้วนะคะ เป็นการเก็บคะแนนนะคะโอเค วชิรยาน่ารักมากค่ะ พิญญพัฒน์น่ารักมาก
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า นักเรียนหลายคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะนโมเปิดกล้องก่อนค่ะลูก อ่า ก่อนอื่นนะคะที่เราจะทำแบบทดสอบกันนะคะ ให้นักเรียนดูภาพค่ะลูก แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่แบบนึงนะคะ สักครู่นะลูกกลางหน้ากระดาษค่ะ กลางหน้ากระดาษเขียนว่าทดสอบหลังเรียน กลางหน้ากระดาษเขียนว่าทดสอบหลังเรียน กลางหน้ากระดาษเขียนว่าทดสอบหลังเรียนค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะอ่า เขียนหนึ่งถึงสิบค่ะ เขียนฝั่งละห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่า
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ รอเพื่อนด้วยนะลูก เพื่อนเราบางคนยัง เพื่อนเราบางคนยังเขียนไม่เสร็จนะคะ บางคนอาจจะเขียนช้า เราต้องเข้าใจเพื่อนด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า รอเพื่อนสักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ อ่า เดี๋ยวครูดาวจะเขียนเป็นตัวอย่างให้ดู มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ นักเรียนจะเขียนได้นะคะ ก็คือสองอย่างก็คือข้อคิดอ่ะ เขียนคำตอบได้สองอย่างก็คือข้อเท็จจริง กับ ข้อคิดเห็นนะคะ คำตอบที่นักเรียนจะเขียนนะคะ มีอยู่สองข้อเท่านั้นนะคะ อ่า พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้านักเรียนว่าข้อนี้คือข้อเท็จจริง นักเรียนก็เขียนข้อเท็จจริง ถ้านักเรียนว่าข้อนี้คือข้อคิดเห็น นักเรียนก็เขียนข้อคิดเห็นนะคะ อ่า พร้อมทุกคนนะคะ
ไม่ต้องลอกโจทย์ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะที่รักขา ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ
ข้อหนึ่งถึงข้อสิบข้อเขียนว่าข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นใช่ไหมครับ
หนูเลือกคำตอบว่าอะไรหนูก็เขียนสิ่งนั้นไปค่ะ ดูภาพแล้วตอบคำถามว่าต่อไปนี้นะคะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นสิบคะแนนค่ะ อ่าดูภาพนะคะ ข้อแรกค่ะ เธอถือร่มสีดำ ข้อเท็จจริงอ่านี่คือตัวอย่างนะคะคือตัวอย่างนะลูก ข้อหนึ่งค่ะ เธอกำลังถือร่มเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะเขียนคำตอบลงไปค่ะ เธอกำลังถือร่มเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นเขียนคำตอบลงไปนะคะ
เขียนแล้วครับ
ข้อที่สอง ร่มของเธอไม่เห็นสวยเลย ร่มของเธอไม่เห็นสวยเลยเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นค่ะเขียนคำตอบลงไปค่ะ เมื่อนักเรียนตอบเสร็จแล้วไม่ต้องพูดนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลย
เสร็จแล้วครับ
นะก้าวไม่ได้ฟังนะคะคุณครูดาพูดว่าอะไรเมื่อเสร็จแล้วไม่ต้องพูดค่ะ ข้อที่สามฝนตกไม่เห็นน่ากลัวอ่าฝนตกไม่เห็นน่ากลัว เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปค่ะ ข้อต่อมานะคะข้อที่สี่เธอควรรอให้ฝนหยุดก่อนอ่าเธอควรรอให้ฝนหยุดก่อนเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ต่อมาข้อที่ห้าค่ะเธอสวมเสื้อแขนยาวอ่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เสร็จหรือยังคะห้าข้อ
เสร็จแล้วครับ
อ่ามีใครยังไม่เสร็จคะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จค่ะครูดาถามคนที่ยังไม่เสร็จมีไหม
เสร็จแล้วค่ะ แป๊บนึงค่ะพอดีปากกาไม่ค่อยติด
อ่ะ ได้ค่ะ เราต้องรอเพื่อนด้วยนะลูกนะน้องเสร็จแล้วน้องก็ต้องรอเพื่อนก่อน อ่า
เสร็จแล้ว
ต่อไปนะคะเป็นข้อที่หกค่ะลูก อ่า อ่าภาพนี้ค่ะ มีพี่เวียกับพี่เบลล่าเห็นไหมคะอ่า เวียเป็นคนหล่ออ่าข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ต่อไปอ่า ข้อเจ็ดนะคะต่อไปเป็นข้อเจ็ดนะคะ เบลล่าไม่เหมาะสมกับเวียอ่านักเรียนเขียนไปค่ะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
เสร็จแล้วครับสิบข้อครับ
รอก่อนค่ะใครเอ่ยเนี่ย เสร็จแล้วครูดาแจ้งว่าอะไรคะเสร็จแล้วให้เงียบ ไม่งั้นครูดาจะหักคะแนนนะคะถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาที่แจ้งไว้เนื่องจากเราอยู่กันรวมนะคะเป็นหมู่มากนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่แปดทั้งสองคนเป็นดารา ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ และข้อที่เก้านะคะเบลล่าเล่นละครเก่งมากเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ อ่าเราต้องรอเพื่อนด้วยนะคะ รอเพื่อนสักครู่ และข้อสุดท้ายนะคะเวียเป็นคนขอนแก่นเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น อ่า สิบข้อเสร็จกันหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ มีใครยังไม่เสร็จไหม มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะครูดาถามคนไม่เสร็จค่ะลูกเนื่องจากต้องรอเพื่อนเราบางคนนะคะที่อาจจะเขียนช้านะคะเราต้องเข้าใจเพื่อนกันด้วยนะคะ
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จน่าจะเสร็จกันทุกคนแล้วแหละ ขอหยุดการนำเสนอค่ะอ่า ใครเสร็จแล้วยกมือให้คุณครูดาหน่อย ยกมือซ้าย ยกมือขวา อ่ายกมือซ้ายและก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายและก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆเอาไม่เห็นย่อตัวเลยอะ ทำไง อ่า
ผมย่อไม่ได้ครับผม อยู่บนเก้าอี้
อ่าคนอื่นนะคนอื่นอ่ะหนึ่งสองสามยืนขึ้น ยกมือซ้ายและก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายและก็ยกมือขวา ย่อตัวหมุนไปรอบๆย่อตัวหมุนไปรอบๆแล้วอะไรแล้วร้องว่าอะไรต่อนะ ที่คุณจ๋าร้องแหละ อะไรนะลืมเลยเออเลยเครื่องเออเลยตะกี้เจอก้าวทักมาคำเดียวร้องต่อไม่ถูกเลย ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวายกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาย่อตัวหมุนไปรอบๆสายหน้าและเอามือตีกันใช่ไหม นะเห็นไหมมาทักทีเดียวจบจบนักเรียนจำไม่ได้แล้วจำเนื้อร้องไม่ได้แล้วทักทีเดียว จำไม่ได้แล้วความจำสั้นไปเลยโอเคค่ะพร้อมทุกคนนะคะบอกแล้วใครไม่เปิดกล้องไม่เช็คคะแนนให้นะคะที่รักขาพร้อมนะคะเรามาดูกันข้อแรกค่ะ ใครไม่เปิดกล้องเราไม่เช็คคะแนนนะคะเพราะว่าเรานะคะไม่ได้มีตาทิพย์มองไม่เห็นนะคะบอกแล้วนะคะต้องเปิดกล้องให้เห็นหน้าเห็นตาหล่อๆนะคะหล่อเหลาเอาการนะคะอ่าข้อหนึ่งค่ะโจทย์ว่า สักครู่นะคะลูก ข้อหนึ่งโจทย์ว่าอะไรนะคะลูก อ่า เธอกำลังถือร่มเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ
เท็จจริงข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงครับ
อ่า ข้อเท็จจริง ถ้าใครถูกก็ใส่หนึ่งคะแนน ใส่เลยค่ะ ติ๊กถูกด้วยปากกาแดง อ่า
ใส่
อ่า ถูกไหม ถูกไหม ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกครับ
อ่า ใครถูกให้ทำหน้าตา ยิ้มหวานๆค่ะ โอเค อ่า เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะที่รักค่ะ ข้อที่สองแล้วนะคะ ร่มของเธอไม่เห็นสวยเลย เป็นข้ออะไรคะ
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดเห็นค่ะ
ข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะ
ข้อคิดเห็นครับ
ถูกต้องค่ะที่รักค่ะ ใครถูกสองข้อแล้ว ใครถูกสองข้อแล้วให้ทำปากจู หืม สภาพไม่ปากจูนะคะ เหมือนหมูเลย <laughs> โอเคค่ะ ข้อที่สาม ฝนตกไม่เห็นน่ากลัว อ่า เป็นอะไรคะลูก
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดเห็นข้อคิดเห็นครับ
คิดเห็น
ข้อคิดเห็นถูกต้องอีกแล้วค่ะ ที่รักค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่า ถูกต้องนะคะ อ่า ก้าวคะวันหลังอย่าทักตรงกลางนะลูก คนแก่นะคะ ลืมเนื้อเลยเห็นไหม <laughs> อย่าทักตรงกลางนะลูก ให้ครูดาพูดให้จบก่อนนะลูก ทักมาว่าหนูลุกไม่ได้ครูดาจำไม่ได้แล้ว เครื่องเอ๋อเหลอเลยนะคะ ต่อมาค่ะลูก ต่อมาข้อที่สี่นะคะลูก เธอควรรอให้ฝนหยุดก่อนเป็นอะไรคะ
ข้อเท็จจริงครับ
ข้อเท็จจริงค่ะ ข้อเท็จจริงครับ
เธอควรรอให้ฝนหยุดก่อน
ข้อคิดเห็นค่ะ
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นค่ะ เป็นข้อคิดเห็นค่ะ เป็นความคิดเห็นของเราบอกเขานะคะว่า เอ้ย เธอควรรอให้ฝนหยุดก่อน อ่า ใครถูกหมดเลยสี่ข้อ น่า น่ารักที่สุด น่ารักที่สุด ต่อมาข้อห้าค่ะ ถ้าใครไม่ถูกข้อนี้นะ ใครไม่ถูกข้อนี้นะ จะให้ไปผูกคอตายใต้ต้นพริกเลย อ่า ใครไม่ถูกข้อนี้นะ ใครไม่ถูกอภิชยาไม่เปิดกล้อง เดี๋ยวครูดาไม่นับคะแนนให้ไม่รู้ด้วยนะ อ่า พร้อมนะคะ อุ้ยตายครูดาเปิดสิ ครูดาต้องเปิดกล้องครูดา นะโม นะโมเปิดกล้องให้คุณครูดาด้วยนะคะ ข้อนี้นะคะอุ้ย ใครเอ่ยเสียงไมค์ใครคะ อ่าข้อนี้นะคะข้อที่ห้านะคะลูกเธอคุเธอสวมเสื้อแขนยาวอ่ะข้อนี้เป็นอะไร
ข้อเท็จจริง
จริงครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงค่ะใครถูกมั้งเอ่ย บอกแล้วนะ ถ้าใครผิดนะ อืม ใครผิดนะ อืม ให้ไปกระโดดเชือกใต้ต้นพริกเลย ใครผิดนะ ต่อมาค่ะที่รักขาเราไปกันต่อข้อหกนะคะ ข้อหกข้อหกแล้วนะ ข้อหกข้อหกแล้วนะ ข้อหกนะคะ เวียเป็นคนหล่อเป็นข้ออะไรคะ
ข้อเท็จจริงครับ
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดเห็น
และข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือเวียเป็นคนหล่อเป็นข้อคิดเห็นค่ะ อ่าเพราะว่าคนเรานะคะนักเรียนสายตาในการมองชายหนุ่มนะคะอาจจะไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบพี่เวียอ่าเข้มเข้มสูงสูงนะคะบางคนอาจจะชอบตีขาวหล่อฉะนั้นสายตาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราไม่สามารถเอาสายตาตัวเองเป็นบรรทัดฐานได้ค่ะเนี่ยอ่า คนอาจจะมองเอ๊ะซันซันไม่เห็นหล่อเลยอ่าอีกคนอาจจะบอกหูซันซันนี่หล่อมากเลยนะคะเป็นขวัญใจเลยค่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะแตกต่างกันไปแล้วแต่ความคิดนะคะต่อมาค่ะข้อที่เจ็ดนะคะลูกหาเบลล่าไม่เหมาะสมกับเวียเป็นอะไรคะ
ข้อคิดเห็นค่ะ ข้อคิดเห็นค่ะ
ข้อคิด เห็น
ถูกต้องค่ะเป็นข้อคิดเห็นค่ะที่รักขาเป็นความคิดของเราค่ะบางคนเขาอาจจะมองว่าอะไรคะโอ้เบลล่ากับเวียน่ะเหมาะสมกันมากบางคนบอกว่าเบลล่ากับเวียไม่เห็นเหมาะสมเลยเบลล่าเหมาะสมกับพี่โป๊ปมากกว่าก็ได้นะเป็นความคิดเห็นนะคะอันนี้ข้อนี้เป็นข้อคิดเห็นค่ะลูกและต่อมาค่ะข้อที่แปดทั้งสองคนเป็นดารา
ข้อเท็จจริงเท็จจริงครับ
ข้อเท็จจริง
ข้อนี้เป็นข้อเท็จจริงถูกต้องค่ะข้อนี้นะคะเป็นข้อเท็จจริงค่ะ อ่า เป็นข้อเท็จจริงนะคะ อ่าถูกไหมเอ่ยถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูก
ถูกไหมอ่าไหนขอดูมือคนที่ถูกหมดเลยหน่อยสิ ยังไม่มีผิดสักข้อเลย <laughs> โอ้ my god ปลื้มปิติโอ้น้ำตาจีไหลโอ้โหสุดยอดค่ะไม่เสียแรงนะคะที่ปั้นมากับมือลูกสาวลูกชายทั้งหลายโอ้โหน่ารักมากค่ะต่อไปค่ะลูกขาเราไปกันต่อนะคะ ต่อมาข้อที่เก้านะคะลูก ข้อที่เก้าค่ะ โจทย์ถามโจทย์บอกว่าเบลล่าเล่นละครเก่งมาก เป็นอะไรคะ
ข้อคิดเห็นค่ะ
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นถูกต้องค่ะ สำหรับคนคนหนึ่งอาจจะมองว่าเบลล่านะคะเล่นละครเก่งมาก บางคนอาจจะมองโอ๊ยก็เล่นกลางๆ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยต้องพัฒนาอีกอะแล้วแต่ความคิดเห็นและมุมมองของคนคนนั้นค่ะ อ่าคราวนี้ค่ะ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะคะก็คือเวียเป็นคนขอนแก่น ข้อนี้เป็นข้อ
ข้อ
ข้อคิดเห็นค่ะ
เท็จจริงเท็จจริง
เท็จจริงค่ะ
ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริง
ข้อนี้เป็นข้อ
จริงค่ะเท็จจริง
ข้อนี้เป็นข้อ
เท็จจริง
ข้อเท็จจริงค่ะ ข้อนี้นะคะ พี่เวียเป็นคนขอนแก่นจริงๆค่ะ ก็เป็นเรื่องจริง พี่เวียเกิดที่ขอนแก่นนะคะอ่าแล้วก็มีแมวมองนะคะ ส่งรูปนะคะ นักเรียนรู้ไหมว่าพี่เวียมาเป็นดาราได้ไง รู้ไหม พี่เวียนะคะโดนโดนเพื่อนค่ะอ่าเอารูปมาส่งเข้าประกวดนะคะ
ไม่รู้
เขาก็แบบ ได้เข้ามาในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ได้มาทำงานในกรุงเทพไหนดูมือคนได้สิบหน่อย โอ้โห สุดยอด ไหนอ่ะเก้า ใครได้เก้าอ๋อแปด อ่าเจ็ด หก ห้า เอ๊ะเสียงไมค์ใครไม่ปิดเอ่ย เสียงไมค์ใครคะ
บิคาสะ
มิคาสะคือใครลูก
ไม่ค่ะ อยู่
อยู่
ค่ะ
ยูน้องยูปิดไมค์ก่อนค่ะลูกอ่าเปิดกล้องนะปิดไมค์เปิดกล้องค่ะลูกต่อไหมใครที่สี่มีไหม สาม สอง หนึ่งศูนย์ไม่มีโอ้โหสุดยอดค่ะเก่งมากๆเลยสุดยอดค่ะเก่งกันทุกคนเลยนะคะได้คนละกี่คะแนนนะคะอย่าลืมถ่ายรูปนะคะส่งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนด้วยนะคะเพื่อที่คุณครูดานะคะจะได้ลงคะแนนให้กับนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนอ่า มีการบ้านหรือยังวันนี้มีการบ้านหรือยังเอ่ย
ยังครับ
น้องมีการบ้านหรือยัง
มีแล้วครับ คณิต มีคณิตแล้วครับ
หรอวันนั้นครูดาให้อ่านภาษาไทยบทที่สามไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่มีใครยังไม่อ่านไหมเอ่ย
ใช่ครับ
ผมอ่านก่อนหน้าแล้วครับ
อ่าเก่งมากๆเลยค่ะอ่าดีมากลูก อ่า
อ่าก่อนนะก็ต้องอ่านอีกที
ให้นักเรียนนะคะไปอ่านนะคะก่อนนะคะ และเดี๋ยวนะคะ คุณครูดาจะมานักเรียนนะคะ มาสรุปเนื้อความและเรื่องที่เรียนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ